ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดหยังโดเนี่ย
ถางหญ้า
ทางเฮ็ดหยังโดเนี่ย
จัก
บ้านใดใส่ขาส่งทางหญ้าเนี่ยส่งขาสั่นเนี่ย
ยอดเนาะ
ปูนา
ไปเลย
หากินปลาพุ่น
หาปลาบ่
หาปลาตัว
แมงหมด ไปไปจากมุ้งเลยนี่
โอ้สิเที่ยงแล้ว
ไปไปหานั่นไปไปไป ซุ่มเขาด้วย
เยอะแยะเลยครับผม บ่รู้ว่าในกล่องสิเห็นบ่ โอ้โห
เป็นฝูงเลยครับ
เอามันจังไดล่ะบัดนี้
เอาอีกมั้ย
จัดไปครับดอกแรก
ดอกแรกแหกมัน
ของมือนี้ ไป
ดอกแรกแหกมันครับผม ผมดูเป็นไง
วานจังใดก็ได้ครับว่าสั้นมองนี่
เนี่ย มีอะไรเนาะ มีอะไรเลย
มีแต่ความว่างเปล่าครับผม
ไม่มีอะไรเลย
จัดไปครับผม อ๋อดีๆเด้ออย่าโดดน้ำแหเด้อ
ดูดิ เปียกแล้วดูนะ
Let's go โอ้
เด้
มันก็ได้เปียกคือเก่า
กำนัน มาแล้วก็ต้องลงไปเอา โอ้เลิก ว้าไหลเร็วที่นี่ ไหลลงเร็วๆเลย
เบิ่งจากทรงแล้ว
หญ้าล้วนๆครับ
โอ้ บ่มีเสียนมานำหวะ
โอ้ยอย่างเลย
เซาโหลดจังซี่น่ะ กูไปหาหน่อไม้ดีกว่า
ไป ว่าแม่น้ำลึกมันก็ไม่ได้กินแน่
ก็ได้ทำการพากันย้ายมาบวกหมานเนาะครับผม
น้ำยังไหลอยู่
<laughs> น้ำก็ยังลึกอยู่ บ่ได้ตื้นคือมือนั่น
อีก3 หนึ่งพอครับ
จักสิได้กินบ่บุ บ่ได้ปลาก็ไปหาหน่อไม้พู้นล่ะครับผม ลักเอานำหมู่นี่ล่ะ
หลายครับ
ว่าซั้น
ไปเฮา เงียบเด้อปากดังเด้อ
บืดจึบ
โอ้ย
เอาอะไรเนี่ย
อยู่ตัวนี้ โอ้
คือมุนในเลงซาน
เนี่ยสางบุดีที่
บ่แม่นเคาะหัวป่าสลบแล้วบ่เนี่ย จากสภาพการแล้ว อาจุกรูอาจุกรู
อยู่ที่อะไรครับ
ผลสรุปบวกนี่นะครับผม บ่ได้จักตัวครับ เหมือนน้ำจะไหลเกินไป ง่ายครับผม
ไอ้กันนะ
แย่งทินกันครับผม
ซิ่ง อาหาร ลงน้ำแล้ว
รู้ไว้ที่นี่ใครใหญ่วาซาน
ตีที่น้ำ
โอ้ หลีลงน้ำแล้ว จับมันมาตีกันในคูนะเบียง กันไปครับตรงนี้แหล่งสุดท้าย แล้วนี่ก็ไปหาเห็ดกินนะครับผม ผลประกอบการมื้อนี้นะครับผม ปลา4ตัวกับปู5ตัวนะครับแล้วก็มีไอ้ หน่อไม้หวานนะครับ อะ แฮมอะแฮมก็ทำการ สับมะละหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็ เป็นการปอกหน่อไม้
สู้ skill ปอกมาใหม่
หน่อไม้รักเนาะครับผมของรักเสียบอยู่แล้ว
ผมขอผู้ใด
ต้มหน่อไม้เฮาก็ ทำการต้มแล้วนะครับผมปกไว้รออีก5 ชั่วโมง อันนี้ก็
อยากกินข้าวเจ้าครับมาปลา ไม่หมอหุง
ว่าแสน
ลอง เทส
หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ว่าซั่นครับผม
กินได้บ่เนาะ
มันสิสุกให้บ่
บ่เคยเห็นด้วยนี่ เทสซ้อมไว้ครับผม
อันนี้ต้อง อันวัดน้ำขอนิ้วหนึงบ่เนี่ย
คือสิวัดใบดอกจากส้ม
ครับผม นี่ หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่
ครั้งแรกในชีวิต
และ ต้มหน่อไม้หวานเนาะครับ นี่ครับผมปิ้งปลาปลาปิ้งแกะ ขึ้นหิ้งเสร็จเรียบร้อย นี่ก็สิมีอันจี้อีปูน้ำนะครับ
ปูสามตัว
สวยๆงามๆเลย
สี่ตัวครับผม
อ้าวกูเห็นหาบ่แม่นบ่
เดี๋ยว
นี่ครับผมจี้ปูแดงจึงครึ่งยังสี่แล้วครับ
จริงๆก็สู้ก่อนละ
เอามันแหมๆมาสั่น
มันกรอบ
เข่านี่วางใดเนี่ย
คือหรอกวะ
แต่หุงหมอกระโดนอยู่เด้อเข่านี่ หน่อไม้เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากการซิมเบิงด้วยสายตา
ยังไม่ได้แตะอยู่ แต่ว่าซุ้งคือสีห่อนครับ
อันนั้นไม่จับออกได้บ่นะไฟล้นอยู่สั่นนะ
เจ็บเดี๋ยว ใหม่ใหม่ครับใหม่โอ้ฮอต
มันรุนแรงมันรุนแรง
ลงมา ปึ๊บ จับยก เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผม เหลือปลากับเขา
สุกง่ายกว่าเข่าเลย
นี่ครับผม หุงข้าวก็จะออกมาเป็นแบบนี้เด้อ
คายเลยเรียบร้อย
อันข้างล่างบ่รู้นะครับว่าสิเป็นจังไดตอน เป็นทาน ทางไหนยังบ่รู้ เรียบร้อยครับผมเมนูวันนี้ ต้มหน่อไม้หวาน จีปูปิ้งปลา ข้าว
ใหม่
อันนี้ข้าวหมองเสียบมันวะครับมาสั่นครับผม กรอบๆเลยครับ นี่ตำบักหุ่ง ไปครับผมกินข้าว
ไป
ข้าวแลง
กินแต่เที่ยง
มาแต่เที่ยงเนาะครับผม